Ooh, yeah, yeah. La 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 la. Raindrop on the blacktop, heart stop, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราได้น้ำหอมจากค่าย KM Love Story นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยนะ เอามาให้รีวิวกันนะครับ วันนี้ก็ได้มาทั้งหมด สอง ขนาดนะครับ คือขนาด สามจุดเก้า มิลลิลิตร สอง ขวดนะ แล้วก็ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ โดยที่ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ในขนาด สามจุดเก้า มิลลิลิตร สอง ขวดนะ ก็จะเป็น KM Love Story Perfume นะครับ by Kim and Mark นะครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะของขวดเนี่ยซึ่งมีทั้งหมด สอง กลิ่นในขวดเดียวกันเลยนะครับ เมื่อเปิดออกมาแบบนี้นะครับ จะเป็นหลอดอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีนี่ครับตรานะครับที่เป็น Love Story นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นขวดของ Story นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น Love นะครับตัวนี้ ก็วิธีการใช้นะครับ ตรงนี้ตามสติกเกอร์ที่ติดไว้ด้านหลังเลยนะครับ คือดึงออกมาตรงๆอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น Story by Mark นะครับ ก็จะได้นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นขวดนี้ แล้วก็อีกขวดหนึ่งก็จะเป็น Love by Kim นะครับ แบบนี้นะ ไซส์นี้นะครับ เป็นไซส์ที่ขายอยู่ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คุ้มทีเดียวเลยนะครับ ก็ซื้อที่เดียวเนี่ยได้ สอง กลิ่นเลยนะครับ คอนเซปต์ก็จะเป็นลักษณะของน้ำหอมที่เขาบอกว่าเป็นการผสมน้ำหอม สอง สไตล์นะครับ ผสานสี่อานุภาพความหอมเพื่อบอกเรื่องราวแห่งความรักนะ ตรงนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น สอง กลิ่นด้วยกันนะครับ ส่วนอีกกล่องนึงนะครับที่เขาให้มาใช้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็น Story by Mark นะครับ for Men นะครับ ก็จะเป็นกล่องรูปร่างเป็นหนังสือนะครับ ข้างข้างกล่องเนี่ยจะเขียนว่า Story นะครับ ซึ่งเห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะมีลายนะครับที่เขียนว่าเนี่ย Mark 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 ตรงนี้ครับเยอะมากเลยนะครับ เป็นลายที่แบบว่านูนๆออกมานะครับ มองตรงนี้อาจจะไม่เห็นชัดเนอะแต่ถ้าเกิดว่าเอากล่องมาจะเห็นนะครับ ข้างในนะครับ เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นจดหมายรักจดหมายหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเขียนเอาไว้นะครับ อันนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวจะขึ้นตัวหนังสือไว้ข้างๆนะครับ บอกว่า if you never turn a page นะครับ you will never know what the next chapter holds นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสำนวนแปลเป็นไทยแบบเข้าใจง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณไม่เปิดหน้าหนังสือขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะไม่รู้นะครับว่าใน chapter ต่อไปนั้นเขียนว่าอะไรนะ เป็นการบ่งบอกถึง story นะครับ ด้านในของกล่องนะครับ เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นน้ำหอม สอง ขวดนะครับ ก็จะมี Story by Mark นะครับ for men แล้วก็จะแถมนะครับ สามจุดเก้า มิลลิลิตร มาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Love by Kim นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ซื้อ ร้อย มิลลิลิตร นะครับ หรือว่า สามสิบ มิลลิลิตร ก็มีนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาส่งมาเป็น ร้อย มิลลิลิตร เนอะ สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็จะแถมเหมือนกันครับ เป็น สามจุดเก้า มิลลิลิตร อยู่ข้างในนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อเป็น Love by Kim เนี่ย ก็จะได้เป็น Story by Mark อยู่ข้างในนะ ก็จะเป็นอะไรที่เอามาเพื่อจะให้แบบมาลองแล้วก็มา layer กันนะครับ ส่วนการ layer จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยจะมาสอน layer กันนะ วันนี้เรามาดูในเรื่องของคอนเซปต์ของตัวน้ำหอมก่อนครับ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ Love by Kim Eau de Parfum นะครับ หรือว่า Love by Kim อี ดี พี นะครับ ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้ำหอมคิมแล้วกันเนอะ น้ำหอมคิมนะครับ ออกแบบมาเนี่ย โดยสื่อถึงบุคลิกที่อ่อนหวานของคิมเบอรี่นะครับ โดยเขาให้คอนเซปต์ว่าเป็นแสงแรกแห่งความหวังนะ เมื่อสิ้นสุดรัตติกาลนะครับ เป็นสาวที่มีความอ่อนโยนโรแมนติกมองโลกในแง่ดีนะครับ มีความสง่างามชวนหลงไหลนะครับ ในสไตล์ของ Fruity Floral Fragrance นะก็คือเป็นสไตล์แนวแบบผลไม้นะครับ แล้วก็มีความ floral ด้วยนะครับ Top Note นะครับ เป็น Yellow Mandarin หรือว่าส้มสีเหลืองนะครับ ส้มแมนดารินเหลืองนะครับ Rose หรือว่าดอกกุหลาบนะครับ Middle Note เป็น Peony นะครับ หรือว่าดอกโบตัน แล้วก็ Base Note เนี่ย เขาจะเป็นซาตินนะครับ เป็นผ้าซาตินนะครับ แล้วก็ Musk นะครับ แล้วก็ Orange Blossom หรือว่าดอกส้มนั่นเองนะครับ กลิ่นเปิดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ปึ๊ก อ่า ดึงออกมาแบบนี้นะครับกลิ่นเปิดนะครับจะเป็นอย่างไรปึ๊ก กลิ่นเปิดนะครับ เปิดออกมาเป็นกลิ่นที่ ผมได้กลิ่นของโรสหรือว่ากุหลาบเนี่ยชัดเจนมากนะครับ และตามมาด้วยกลิ่นของ peony หรือดอกโบตันนะ แต่จะออกมาไม่แรงเท่า rose นะครับ กลิ่นที่เปิดเนี่ย จะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ตอนแรกนะดูโน้ตแล้วรู้สึกเหมือนน่าจะหวานมาก แต่จริงๆแล้วกลับเป็นความหวานที่กำลังพอดีเลยนะครับ ไม่ใช่ความหวานที่แบบว่าปรี๊ดจนเกินไปนะแล้วก็จะมีกลิ่นส้มแบบนิดๆนะครับ คือส้มตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นเหมือนกับออกมาเพื่อทำให้กลิ่นดูสว่างขึ้นนะครับ ตามมาด้วยกลิ่นของ Orange Blossom ซึ่งเหมือนจะออกมาทีหลังนะ เป็นกลิ่นที่เหมือนกับจะออกมาทีหลัง แล้วก็ออกมาเสริมความสดใสในตัวกลิ่นนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของมัสซึ่งมัสตัวนี้เนี่ยเขาให้ความรู้สึกเป็น เหมือนกับเป็นมัสหอมๆ เป็น white musk ที่ออกแนวเป็นกลิ่นนวลเบาๆอะครับ ไม่ได้มีความแบบว่า animalic อะไรมากนะครับสำหรับกลิ่นผู้หญิงเนาะ ส่วนความเป็น fruity นะครับ ผมมองว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างไปในทางที่ไม่ได้ fruity มากนะครับ ใครที่คิดว่ากลิ่น fruity จะออกเป็นแนวกลิ่นหวานแบบหวานเลี่ยนอันนี้นี่ไม่ใช่นะ ตัวนี้เนี่ยกลิ่นออกแนวไม่หวานเลี่ยนนะครับ เป็นกลิ่น fruity ที่กำลังพอดีเลย จะหนักไปในทางกุหลาบด้วยซ้ำนะครับ แล้วกลิ่นจะมีความ princess นิดนึงอ่ะ คือจะออกแนวมีความเป็นเจ้าหญิงนะครับ ในตัวกลิ่นนะดูหรูหราอลังการเหมือนกันนะ พูดถึงตัวกลิ่นนะ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับ ก็ไม่นานนะครับ ประมาณสัก สิบนาทีขึ้นไปเนี่ย dry down ลงไปแล้วนะครับ กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นกุหลาบชัดเจนเลย แล้วก็จะเป็นกลิ่นดอกโบตั๋นเบาๆนะครับ มีความเป็นกลิ่นของมัสที่หอมนวลๆนะ ดูเรียบร้อยนะครับ สดใสสง่างาม ให้ความรู้สึกถึงหญิงสาวที่ยิ้มกว้างล่าเริงนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ออกไม่ได้กุหลาบจ๋านะ คือถ้าเกิดว่ากุหลาบแรงๆแบบนี้เนี่ยคือมันบางทีก็จะอาจรู้สึกว่าเป็นกุหลาบจ๋าๆได้ แต่อันเนี้ย คือกลิ่นก็ไม่ได้กุหลาบจ๋านะครับ เป็นลักษณะเป็นกุหลาบแล้วมีดอกไม้อื่นๆด้วยนะครับ มีความ fruity เบาๆนะครับ กลิ่นไม่มีอะไรหวานแหลมเลยนะ ค่อนข้างคมด้วย คือกลิ่นเนี่ยค่อนข้างคมเลยนะครับ แล้วก็มีความกลมกล่อมคมชัดมากๆนะครับ คะแนนของกลิ่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมให้ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมชอบนะ มีความรู้สึกว่าเออกลิ่นนี้ดี แล้วก็ไม่แรงเกินไป ไม่แบบหวานเลี่ยนจนเกินไปนะครับ เป็นลักษณะน้ำหอมผู้หญิงที่ผู้ชายดมง่ายอ่ะ คือไม่ได้เจอปุ๊บแล้วฉุนกึกเข้าจมูกเลยอะไรแบบนี้นะครับ คะแนนของกลิ่นก็เลยจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ versatility ตัวนี้นะครับทำออกมาได้โอเคมากๆ คือทำออกมาได้แบบว่าหลากหลายสถานการณ์มากอ่ะ คือด้วยกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นที่มีความหรูในตัวด้วย แล้วก็มีความแบบเรียบร้อยในตัวด้วยนะครับ versatility ตรงนี้นะครับเราอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ คือใช้งานเป็น everyday use ได้เลย สุภาพก็ได้นะครับ ไปงานหรูงานแต่งงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ย ที่ค่อนข้างจะหรูๆได้เลยนะครับสำหรับกลิ่นของคิมเนี่ย คือกลิ่นของคิมเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความ elegant ในตัวเองด้วยนะครับ แต่ที่จะไม่ค่อยเหมาะเลยคือเอ่อการแบบใส่เพื่อไปแบบผับบาร์หรือไม่ก็พวกในแนวสปอร์ตตรงนี้นะครับกลิ่นจะออกแนวหวานเกินไปนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ในโอกาสที่เป็นทางการ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นโอกาสเป็นอะไรที่ดูโรแมนติกโรแมนติกนิดนึงไปเดทกับแฟนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ได้เลยนะ กลิ่นหวานแบบชวนหลงไหลมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ versatility อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับ performance นะครับ การกระจายตัวค่อนข้างไกลครับ อยู่ในประมาณ หนึ่ง ช่วงแขน แต่คือก็ไม่เกินนะ คือประมาณ หนึ่ง ช่วงแขนครับ ไม่ได้ฟุ้งเกินไป คืออยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมให้อยู่ที่ สี่ ดาว เนื่องจากว่าตัว performance เขาเนี่ยสามารถทำงานได้ดี สามถึงสี่ ชั่วโมงบวก คือประมาณชั่วโมงที่ สี่ ผมยังรู้สึกว่ากลิ่นเขายังชัดอยู่เลยอะสำหรับกลิ่นของคิมนะครับ Love by Kim เป็นอะไรที่เอ่อให้ความรู้สึกว่ามีการกระจายตัวของกลิ่นต่อเนื่องตลอดเวลานะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะชั่วโมงที่ สี่ ยังได้กลิ่นชัดอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าให้คะแนนในเรื่องของการกระจายตัวได้ดีมากๆนะครับ อยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ แม้จะเป็น Eau de Parfum นะ แต่ว่ากระจายตัวค่อนข้างไกลแล้วก็ค่อนข้างนานเลย longevity นะครับ ห้า ดาวอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยที่บอกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละบุคคลเนี่ยจะบอกว่าผมลองจริงๆชั่วโมงที่ แปด กลิ่นยังชัดอยู่เลยอะคือกลิ่นยังเป็นกลิ่นผิวที่กระจายตัวประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ แล้วก็ค่อนข้างมีความชัด แล้วก็เป็นลักษณะของกลิ่นที่เป็น white musk หอมๆนะ มีไอของกุหลาบเบาๆนะครับ แล้วก็จะมีความครีมนิดๆด้วยนะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นกลิ่นที่สบายๆมากนะในช่วงท้ายๆนะครับ คือตัวกลิ่นนี้นะครับยังมีความ plain ๆนิดนึง คือบุคลิกยังไม่ได้มั่นใจมากนะครับ ก็จะเหมาะกับผู้หญิงที่แบบว่าสไตล์แบบเป็นผู้หญิงเรียบร้อยสดใสนะครับ มีความสุภาพ มีความแบบไร้เดียงสานิดนึงนะสำหรับตัวกลิ่นนะครับ Love by Kim Eau de Parfum นะครับ จาก KM Love Story ครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงกลิ่นของผู้ชายกันบ้างดีกว่านะครับ กับ Story by Mark นะครับ Eau de Toilette นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Eau de Toilette นะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจมาจากกลิ่นของ mark prin ซึ่งเป็นผู้ชายที่อบอุ่นที่พร้อมจะโลดแล่นในท่วงทำนองแห่งชีวิตนะครับ ด้วยความมั่นใจมีชีวิตชีวาสร้างสรรค์เพลิดเพลิน แล้วก็สร้างความสุขให้คนรอบข้างได้นะ โดยสไตล์ของกลิ่นจะเป็น fruity green นะครับ แต่ผมดมแล้วรู้สึกว่าเนี่ย อีกนิดนึงจะเป็น fougère หรือ Fouquet แล้วนะครับ กลิ่นจะออกแนวเขียวๆนิดนึงนะ top note นะครับเป็นเลมอนนะครับ แล้วก็lavandin นะครับ ส่วน middle note เนี่ยเป็น marine note นะครับ หรือว่าโน้ตน้ำทะเลเบาๆของเรานี่เองนะครับ แล้วก็ pine leaf นะครับ หรือว่าใบสนนะครับ แล้วก็ base note เนี่ยจะเป็น sandalwood และ black musk ครับ กลิ่นนะครับเปิดออกมาเป็นอย่างไรเรามาลองกันเลยดีกว่าเนาะ ลองข้างนี้ กลิ่นเปิดนะครับเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบมีความ marine note อ่ะ ค่อนข้างแรงนะ เป็น marine note ที่เหมือน Acqua di Gio เลยคือออกแนวแบบ อ่า marine note เสร็จปุ๊บแล้ว marine note เนี่ยก็จะ drop ลงไปเลยนะครับ เหลือเป็นกลิ่นที่ออกแนว green green เขียวๆนิดนึงนะ อมเขียว เป็นทะเลที่มีความอมเขียว แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเป็น กลิ่นของพืชนะครับ ออกแนวนะ เออเป็นกลิ่นพืชที่ค่อนข้างจะดมได้ง่ายนะครับ ไม่ได้เขียวเกินไปนะครับ แล้วก็จะมีความเป็นเลมอนนิดๆนะ คือเลมอนเนี่ยออกมาเป็นกลิ่นที่หวานอมเปรี้ยวเบาๆนะครับ ไม่แหลมด้วยนะครับ เป็นเลมอนที่ไม่แหลมเลย แล้วก็มีความแบบหอมสดชื่นนะ มีความซ่านิดๆที่ผิวนะ คือดมแบบนี้จะรู้สึกเหมือนมีความซ่านิดๆที่ผิวนะ เหมือนกลิ่นสมุนไพรหรือเครื่องเทศสักอย่างหนึ่ง ที่จะดูซ่าๆนะครับ อยู่บนผิวนะ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับ จะเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นใบสน เหมือนเป็นใบไม้อะครับ ใบไม้แล้วก็กลิ่นไม้ sandalwood หอมๆนะบนผิว แล้วก็จะมีความแบบเป็นความเย็นซ่าๆนิดหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของกลิ่นนี้นะครับ คือ Black Musk นะครับ คือมันจะออกแนว Animalic นิดๆนะทำให้รู้สึกเหมือนมีเสน่ห์ขึ้นมานิดนึง แต่ถามว่าเซ็กซี่ไหมตรงนี้นะครับ ยังไม่ถึงขนาดเซ็กซี่นะ แต่ดูมีเสน่ห์นะครับ เป็นลักษณะบุคลิกของผู้ชายที่สะอาด มีความแบบ introvert นิดนึงนะครับ มีความแบบว่าไม่ค่อยพูดนะ มีความสมถะในตัวกลิ่นนะครับ เข้าถึงง่ายกลิ่นไม่ซับซ้อน แล้วก็ค่อนข้างจะสบาย กลิ่นนี้นะครับ คะแนนความชอบผมอยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนนนะครับ ก็คือ สี่จุดห้า ดาว เนื่องจากว่าเป็นกลิ่นที่แบบเป็นแนวเหมือน fougère หรือ Fouquet ที่ออกแนวไม่น่าเบื่อนะ คือกลิ่นสไตล์ที่เป็นแนวเขียวๆเนี่ยบางทีเนี่ยผมจะรู้สึกว่าใช้เป็นนานๆจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยจะออกแนวแบบมีความหวานปะแล่มปะแล่มนะครับ อมแบบเปรี้ยวนิดๆของตัวเลมอนเนี่ยออกมาตลอดเลยนะครับ ซึ่งทำให้มีความรู้สึกว่า เอ่อกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดูสปอร์ตแล้วก็ดูใช้งานง่ายนะครับ ดูเหมาะกับหลายๆสถานการณ์เลยนะครับ แล้วก็ไม่มีความฉุนด้วยนะครับ ตรงนี้นะ versatility นะครับ ตรงนี้ สี่จุดห้า ดาวนะครับ เท่ากับของคิมเลย เนื่องจากว่าเป็น everyday use ได้นะครับ กลิ่นเป็นออกแนวแบบสปอร์ตได้นะ อ่า นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีในหน้าร้อนด้วย คือเหมือนกับว่ากระจายตัวในหน้าร้อนได้ดีมากๆนะครับ แล้วตัวกลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก แล้วก็ไม่ได้ดูแบบใช้งานยากแต่อย่างใด แต่ที่ไม่เหมาะเลยคือไม่เหมาะกับไปผับบาร์ปาร์ตี้เช่นกันครับ เนื่องจากว่ากลิ่นเป็นในแนวสุภาพ แล้วก็เป็นในแนวที่ออกแนว clean clean สะอาดสะอาดบางๆมากกว่าเนอะ อันนั้นเนี่ยจะแบบว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งตัวกลิ่นเนี่ยสามารถไปออกเดทได้นะครับ ไปงานแต่งได้ ไปงานที่ออกแนวแบบหรูเบาๆได้นะ แต่หรูมากๆเนี่ยไม่โอเท่าไหร่นะ สำหรับกลิ่นของมาร์กมีความรู้สึกว่ากลิ่นยังขาดความ elegant ไปนิดนึง คือออกแนวเป็นกลิ่นที่ดูสมถะนะครับ จึงแบบว่าไม่เหมาะกับงานที่ค่อนข้างหรูนิดนึง อาจจะต้อง layer Love by Kim ลงไปนะครับ ถึงจะทำให้กลิ่นดูหรูหราขึ้นมานะครับ Performance นะครับอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะ แต่ประมาณว่าใช้ไปหลายๆวันมีความรู้สึกว่าตัวกลิ่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเบานะครับ เบากว่าของคิมอยู่ step หนึ่ง แต่คือประเด็นคือเขาสามารถกระจายตัวได้ดีนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเช่นกัน แล้วก็ตัวแบบว่ากลิ่นเนี่ยมันจะเหมือนกับออกมาตลอดนะครับ หลังจากชั่วโมงที่สี่ไปแล้วก็ยังออกมาตลอดเพียงแต่จะออกในระยะที่เบาๆนะ แต่หมายถึงมันก็ออกมาชัดนะ แล้วก็ค่อนข้างจะเหมือนกับไม่ต้องพยายามดมครับ ตรงนี้ก็เลยให้ไปที่สี่ดาวนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่กลิ่นกระจายตัวได้ดีครับ Longevity นะครับให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับ ตัวนี้ที่ให้น้อยกว่าคิมนิดนึง เนื่องจากว่ากลิ่นพอผ่านไปชั่วโมงที่แปดเนี่ยต้องพยายามดมแล้วนะครับ คือกลิ่นค่อนข้างจะไปไวกว่านะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้อย่างดี หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ถือว่าตรงตามเป้าหมายนะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงสามารถอยู่ได้เนาะ ผมฉีดเนี่ยก็ตกอยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เวลาที่ไปอาบน้ำตอนกลางคืนอย่างเงี้ยกลิ่นก็ยังทิ้งผิวทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคะแนน longevity ตัวนี้เนี่ยจึงให้ค่อนข้างสูงครับ Skin Scent นะครับของ Story by Mark เนี่ยจะเป็น Skin Scent ที่ออกแนวเป็นกลิ่นของใบสนเบาๆนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของ Musk ที่ออกแนว Animalic นิดๆนะ คือค่อนข้างไปในทางเซ็กซี่นะครับ แต่เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยไม่ได้แรงขนาดที่จะเป็นแบบเอ่อ มัสที่หนักๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเซ็กซี่ตรงนี้ก็ยังจะแบบว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางปานกลางนะ คือเรียกว่าอยู่ในขั้นของหนุ่มมีเสน่ห์แล้วกันครับ คือยังไม่ถึงขั้นเซ็กซี่เนาะหลังจากที่ดูกันมาแล้วนะครับว่าสองกลิ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงเวลาแห่งการ layer แล้วครับ การ layer นะครับสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับสี่ combination ด้วยกันเลยนะครับ combination แรกนะครับก็คือกลิ่นของผู้หญิงนั่นเองนะครับ ก็คือ Love by Kim pure ๆเลย แบบไม่ layer นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้คอนเซปต์ว่าเป็นกลิ่นของสาวที่ดูโรแมนติก ชวนฝันตามแบบฉบับของสาวหวานนะครับ ซึ่งผมจะ layer ตรงนี้แล้วกันเนอะ ซึ่งในคู่มือเขาจะบอกว่าให้ layer ตามจุดที่แบบว่า เป็นจุดชีพจรใช่ไหมครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าฉีดจริงๆนะให้ฉีดตรงช่วงนี้นะ ช่วงประมาณหลังหูเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ จะกระจายตัวได้ดีแล้วก็ตรงช่วงกลางหลังนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเพื่อการสาธิตผมจะฉีดตรงข้อมือแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็น Love by Kim นะครับ ตัวนี้นะก็จะฉีดตรงนี้ไปหนึ่งสเปรย์ถึงสองสเปรย์นะครับ อ่ากลิ่น combination แรกของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยได้ความรู้สึกของสาวโรแมนติกชวนฝันนะครับ แบบฉบับของสาวหวานๆนะครับ แต่ว่า ความรู้สึกของผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยจะมีความขี้เล่นเล็กน้อยนะ แต่ก็มีความเรียบร้อยในตัวเองนะ คือค่อนข้างเป็นสาวสดใสที่มีความแบบขี้เล่น แล้วก็มีความแบบเรียบร้อยด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขี้เล่นมากนะ ออกแนวจะเก็บตัวนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ ตัวกลิ่น ออกแนวโรแมนติกโรแมนติกนะครับ เป็นสาวหวานเลยนะครับ ก็ดูแบบสาวหวานสดใสนะ ก็ชวนฝันตามไปนะครับ ทีนี้ combination ที่สองครับ คือ Love by Kim บวก Story by Mark นะครับ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น combination ที่ต้องการจะให้ตัวน้ำหอมของคิมเนี่ยจะค่อนข้างจะชัดเจนกว่าใช่ไหมครับ เราจะลงผิวไปก่อนนะครับ ส่วนกลิ่นที่สองนะครับ เราจะ layer กลิ่นของหมากลงไปนะครับ แบบนี้นะ ตรงนี้จะเป็น Story by Mark นะครับ เช่นกันนะ กลิ่นที่ layer ไปตอนแรกจะรู้สึกเหมือนเป็นกลิ่นของหมากจะกลบขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราต้องรอสักพักหนึ่งเนาะ อืม รอสักพักหนึ่งนะครับ กลิ่นของคิมจะเริ่มชัดกลับมาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมลงไปเนี่ย ตามคอนเซปต์เขาเขาบอกว่าจะเป็นการเพิ่มความปราดเปรียวนะครับ ความมาดมั่นแบบสาวมั่นนะ ในความรู้สึกผมมีความรู้สึกว่า combination นี้นะครับ ให้ความรู้สึกของความซุกซนนะ มีความทะมัดทะแมงแล้วก็ดูผู้ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือกลิ่นเซ็กซี่ขึ้นมากครับ เพราะว่าเนื่องจากพอมักสองตัวไปรวมกันเนี่ย กลิ่นมันจะออกแนวเป็นผู้หญิงที่มีความ animalic นิดๆนะ คือมันจะออกแนวเป็น ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเซ็กซี่ มีความรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงที่มีความกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงนะครับ ตรงนี้นี่เป็น combination ที่รู้สึกว่าฉีดแล้วรู้สึกดีกว่าฉีดโดดๆอีกนะครับ เป็นผู้หญิงที่แบบแนว working woman นะครับ มีความมั่นใจแล้วก็มีความมั่นคงในอารมณ์มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำหอมสไตล์ที่แบบผู้ใหญ่ใช้งานได้เลยนะ อย่างดีเลย แล้วก็สามารถใช้ในงานที่เป็นทางการได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นด้วย combination นี้นะครับ Love by Kim บวก Story by Mark เนี่ยผมชอบมากกว่าฉีด pure ๆเนาะ ต่อไปก็จะเป็น combination ของผู้ชายกันบ้างครับ อันแรกก็คือ Story by Mark นะครับ ซึ่งก็จะฉีดตัว Story by Mark นี่นะครับ ลงไปเต็มๆเลยนะ อย่างนี้ อ่า สองฉีดนะครับก็ จะให้ความรู้สึกเป็นผู้ชายที่มีความสดชื่นอบอุ่นเบาๆนะครับ แล้วก็มีความแบบเป็นหนุ่มที่มากเสน่ห์ตามคอนเซปต์เลยนะครับ เพียงแต่ว่าความรู้สึกที่ผมรู้สึกได้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่น แล้วก็มีความ sportsman มีความลุยนะครับ กันเองสมถะ แล้วก็มีความ introvert มีความแบบ รู้สึกว่าจะเงียบๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มีความลุยไม่เรื่องมากเป็นผู้ชายไม่เยอะนะครับ กลิ่นแบบแนวไม่ซับซ้อนมากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับวันสบายๆนะครับ แล้วก็วันที่แบบออกสปอร์ตออกกีฬาอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะไปเข้ายิมได้นะกลิ่นนี้ อืมกลิ่นนี้เข้ายิมได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้ง่ายๆสำหรับผู้ชายเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการเพิ่มนะครับ ความมีอิสระความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความแบบลึกล้ำเข้ามานิดนึงนะครับ แนะนำให้นะครับใช้ combination ที่ สี่ ครับ ตัวนี้ก็คือเอา Love by Kim นี่ตรงนี้นะครับ Love by Kim นะครับ layer ลงไปแบบนี้ปึ๊บปึ๊บโอเค กลิ่นนะครับเปิดเนี่ย เวลา layer ลงไปแล้วเราจะรู้สึกเหมือนกับเป็นน้ำหอมผู้หญิงแซงมาแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องรอให้มัน dry down ลงไปหน่อยนึงนะ โอเคครับ กลิ่นตรงนี้นะครับจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่ดูเป็นกลิ่นที่ elegant ขึ้นนะครับ จากเดิมที่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ใช้ไปงานหรูไม่ค่อยได้นะครับ เนื่องจากว่ากลิ่นดูสมถะเนาะแต่พอ layer นะครับ Love by Kim ลงไปบน Story by Mark เนี่ยจะมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้นะครับออกแนวเป็นกลิ่นที่มีความ elegant ขึ้นนะคือมันจะมีความเป็นคุณชายมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นที่ดูน่าค้นหามากขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็ยังคงความ introvert อยู่นะ คือความเงียบเนี่ยยังอยู่นะ คือเป็นผู้ชายสายขรึมจริงๆอะครับ แต่ว่าดูมั่นคงขึ้นแล้วก็ที่แน่นอนเลยคือเรื่องความเซ็กซี่เนี่ยมากขึ้นเป็นกองเลยนะ จากกลิ่นเดิมที่แบบว่าใช้โดดๆนะครับ มีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างมีความแบบทางการมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นจุดเด่นของน้ำหอมแบรนด์นี้นะครับ KM Love Story เนี่ยที่เวลาเขารวมกันแล้วเนี่ยกลิ่นจะออกเซ็กซี่นะครับ ออกดูแบบปราดเปรียว ออกดูแบบทะมัดทะแมงผู้ใหญ่แล้วมีความแบบว่าดึงดูดมากขึ้นนะสำหรับตัวกลิ่นนะครับ แล้วก็สามารถใช้โดดๆเพื่ออยู่ในวันสบายๆได้เช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะสำหรับแบรนด์ไทยแบรนด์นี้นะ ราคานะครับ KM Love Story Perfume นะครับ สามจุดเก้า มิลลิลิตร สอง ขวดแบบนี้นะครับ แพ็กเกจนี้นะ ก็สามารถซื้อหาได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ Tesco Lotus Big C Family Mart Top Supermarket Jiffy นะครับ Lawson หนึ่งร้อยแปด หรือ Catalog Friday ครับ ส่วนอีกไซส์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไซส์ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Love by Kim Eau de Parfum นะครับ สามสิบมิลลิลิตร ที่แถมฟรีนะครับ Story by Mark สามจุดเก้า มิลลิลิตร อยู่ในกล่องด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือ Story by Mark Eau de Toilette นะครับ สามสิบมิลลิลิตร และแถม Love by Kim สามจุดเก้า มิลลิลิตร อยู่ในกล่องด้วย ราคานี้นะครับขายอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ บี เอส ซี Cosmetology นะครับ ทุกสาขานะครับ Shopee เจ ดี Central หรืออาจจะซื้อโดยตรงนะครับ ผ่าน Facebook และ ไอ จี ของ Celebrity Perfume ก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะแนบลิงก์ไว้ได้ใต้คลิปเช่นกันครับ ขนาดสุดท้ายนะครับก็คือขนาดนี้นะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับของ Love by Kim นะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และ Story by Mark นะครับ ซึ่งข้างในก็จะแถมเหมือนกันครับ ซึ่ง Love by Kim อี ดี พี นะครับ และ Story by Mark นะครับ ก็จะเป็นขวด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แบบนี้นะครับ แถม สามจุดเก้า มิลลิลิตร ของน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ ตามแพ็กเกจจิ้งนี้เลยนะครับ ก็ขายอยู่ในราคานะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ บี เอส ซี Cosmetology นะครับ ทุกสาขาแล้วก็ King Power ก็มีนะตรงนี้ โอ้ยถ้า King Power มีนี่อยากให้ King Power แนะนำให้ชาวต่างชาติด้วยนะ ว่าน้ำหอมแบรนด์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ Facebook และ Instagram นะครับของ Celebrity Perfume นะครับ แล้วก็ เจ ดี Central นะครับ Shopee นะครับ ช่องทางออนไลน์นะครับ ที่ระบุเอาไว้นะครับ ใต้คลิปนี้สามารถเข้าไปกดดูลิงก์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์อยู่นะครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆน่าจะได้ทดลองแบรนด์นี้นะครับ น้ำหอม KM Love Story Perfume นะครับ น้ำหอมสองสไตล์ผสานสี่อานุภาพของความหอมเพื่อบอกเรื่องราวแห่งความรักนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถหาซื้อลองได้ง่ายตามช่องทางที่บอกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองกลิ่นก่อนเนี่ย สามารถเดินไปร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณ แล้วก็ลองไป ซื้อมาสักขวดหนึ่งนะครับ เก้าสิบเก้า บาทคุ้มมากๆเลยนะครับ ได้สองกลิ่นเลยทีเดียวนะครับ สามจุดเก้า มิลลิลิตร สองขวด และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยใช้กลิ่นนี้หรือว่ามีกลิ่นนี้อยู่แล้วนะครับคิดเห็นอย่างไรกับกลิ่นนี้นะครับ ลองคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ คลิปนี้นะครับอยากขอให้แชร์กันไปเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากให้คนไทยเนี่ยได้ลองใช้แบรนด์นี้ครับ จะได้รู้ว่าแบรนด์ไทยเนี่ยก็มีดีเหมือนกันเนาะ แล้วผมว่านะแบรนด์ไทยหลายแบรนด์นะครับทำออกมาได้มาตรฐานแบบฝรั่งเศสมากๆเลยนะ คือกลิ่นเนี่ยผมสามารถให้คะแนนได้โดยที่ไม่มีความเขินอายเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์ไทยแบรนด์นี้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะครับ และถ้าใครนะครับที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับ ฝากกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ติดตามกันได้ผ่าน Facebook และ Instagram แอท InScents เชนเคยครับ อยากให้แนะนำน้ำหอมตัวไหน อยากให้รีวิวน้ำหอมตัวไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับ หรือไม่ก็ inbox ส่วนตัวมาได้ผ่าน Facebook และ Instagram ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน บาย
Love me right.